วันนี้เอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยน หลายๆอย่างเลยวันนี้ที่ร้านเฮียรวิน เนี่ยพอดีโอ้โห เขาเบรกหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเบรกหลังอ่ะ ดีนะที่เอามาดูมันบางเฉียบเลยเหลือนิดเดียว ไฟเบรกโชว์เลยอ่ะ เกิดจากเขาเบรกหลังหมดทั้งคู่เลย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยน้ำมันเครื่องนี้นี่ด้วย เดี๋ยวให้ช่างสุชาติเป็นคนจัดการทั้งหมด เตรียมตัวก่อนเดินทางไปเชียงรายครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่า ผ้าเบรกหมด ไตรตัน ช่างแต่ละคนก็กำลังทำงานกันเต็มที่ อันนี้ก็กำลังเช็ค
มองเห็นยังไง แกะนี่ออกก่อน
มันเป็นกิฟต์เหรอ
กิบมันเป็นกิบน้อยๆกิบล็อก
อ๋อกิฟต์ ล็อกเบรกว่ะล็อกเบรกว่ะอ๋อ
เอาอ่ะ อ๋อตัด
เลือกช็อตเอาเฉพาะเน้นๆอ๋อพอตัดท้ายแล้วแต่ว่า
เอาไปตัด
สามารถหยุด ภาพก่อน นะขณะเห็นงานก็หยุดภาพไปได้ วันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับวันนี้ไททันนะครับคันนี้ครับคันนี้ อันนี้เอาเปลี่ยนผ้าเบรกครับผมปีใหม่เดินทางไปเชียงรายเพื่อความปลอดภัยนะครับเอามาเช็คก่อนพอดีผ้าเบรกหมดเกลี้ยงเลยบางเฉียบ <laughs> จนไฟเบรกโชว์เลย ดีให้ช่างสุชาติเป็นคนจัดการทั้งหมด นี่ครับช่างสุชาติครับช่างผู้เชี่ยวชาญที่สุดในร้านเฮียรวินของเรานะครับ โอ้โห ก็เปลี่ยนทั้งยวงเลยบอกทั้งกึม
อ๋อเป็นเฉพาะกล้ามเบรกมัน
อ๋อ ที่เป็นทั้งยวง
เฉพาะกล้ามเบรกมัน
เลย โอ้วันนี้เขากำลังลื้อมันนี่ก็คือเบรกครับเบรก หรือพ่อเบรกหลัง เขาเรียกเบรกอะไรครับเบรกหลังดุม
กล้ามเบรกหลัง
ก้ามเบรกหลังอ๋อก้ามเบรก
เบรกหลังนะเป็นดำ
อ๋อดำโอเค
ดำเบรก
วางลงเลยหน้านี่ถ่ายให้ดูครับนี่คือผ้าเบรกที่หมดสภาพนะโอ้โห ความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ครับ เบรกหลังไม่อยู่นี่ลำบากเลยนะเบรกหัวทิ่มเลยเนี่ย เวลาเบรกนี่หัวเราจะทิ่มลงแสดงว่าเบรกหลังหมด ถ้าเบรกปุ๊บเรารู้สึกเราหงายหลังไปแสดงว่าเบรกหน้าหมดใช่ไหมท่านกึม เนาะ
ไม่
หรือไม่เกี่ยว
เกี่ยว
มั่วไปเองเนี่ยช่าง <laughs> อ๋อพูดคุยไปเองช่างบอกไม่เกี่ยวเบรกหัวทิ่ม
เบรกหัวทิ่มนะเบรกอยู่ดี
เบรกหัวทิ่มนี่เบรกเร็ว
อยู่ดี
โอเคช่างกำลัง ทำความสะอาดทั้งหมด นี่แหละพอเบรกหลังเบรกดุ้มเริ่มเทิมเลย โอ้นานๆทีจะได้ดูท้องรถตัวเองบ้างนี่มีอะไรบ้าง โชว์ ใต้ท้องรถ
แลกกับหัวต้นนี่
หืม
แลกกับหัวเนี่ยแลกหัวเนี่ย
แล้วหัวบ่
มันเครื่องหัว
ฮะ
ซึมให้เราเห็นเนี่ย
ใส่
เริ่มจากหัวได้แล้วเจ้า
แล้วของไล่บ่ คืออะไรยัง
power
แล้ว power บ่
ผมเลย power แลก power
โอ้มันซึมบ่โอ้ยเอาอีกแล้วนี่เหรอเอาอีกแล้วช่างบอกว่า
ซึมท่านหัวแล้ว
rack power ซึมไปแล้ว แต่มันเครื่องรั่ว นี่ น้ำมันเยิ้มเลยอ่ะ นานๆไม่ค่อยได้ดูท้องรถตัวเองบ้างเลยจะมาดูนี่แหละ โอ้แหลก แหลกพวงมาลัยอ่ะเนี่ย หาเรื่องเสียงกันเลย วันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จะเกิมแล้วทำไงอ่ะแล้วรั่วซึมแก้ไขได้ไหม
เป็นไหมหาทำไมไม่เคย
ฮะ
เดี๋ยวหัวอันแตกก็มันเปลี่ยน
ช่างบอกมันยังใช้ได้อยู่
ให้มันนั่นก่อน
มันแค่ซึมบ่
แค่ซึม
โอ้แค่ซึมแค่ซึม
ถ้ามันแตกมันรั่ว
อ๋อตรงนี้เหรอ นี่ตรงนี้ครับเขาบอกว่ามันมีเยิ้มๆอยู่นะเยิ้มๆอยู่เหมือนกับว่ามันก็จะรั่ว นะเกิม ตัวนี้ป่ะ
เนี่ยแยกกันคนดำ
โอ้แหลกพวงมาลัยป่ะแหลกพวงมาลัยคือยังแหลก
อยากคุมเลย power
พวงมาลัย power น้ำมันมันซึม นี่คือกรองน้ำมันเครื่องของใหม่ เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องจะต้องใส่เปลี่ยนกรองด้วยครับนี่คือกรองน้ำมันเครื่องนะ กรองน้ำมันเครื่อง นี่คือน้ำมันเครื่อง ของ รถรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ คลองจะเป็นตัวนี้โอ้ เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องของเก่าออก เก็บทุกช็อต
ผมลงจะเลี้ยวเลยกับ
อ๋อ
เฟซบุ๊กนะ
เลี้ยวผมบริเวณเลี้ยวโอ้โหดำปีเลยเนี่ย ดูสิครับน้ำมันเครื่องโอ้โหดำปีเลย เพิ่งจะเกินมาแค่10,000 กว่าโลอยู่แล้วเนี่ย ถ่ายของเก่าทิ้งก่อน ข้างหลัง นี่คือร้านเฮียละวินนะครับ เนี่ยละวินการช่าง
จอดเตรียมเลย
บางอยู่บางบ่อนะครับอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลบางบ่อแล้วนี่แหละครับ
รถจอดเตรียมเลย
เป็นช่างเป็นร้านที่มีช่างที่เก่งมากนะครับเนี่ยบ้านเลขที่200/96อันนี้ก็ช่างกำลังจะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะกรองนี้ วันนี้ได้ช่างสุชาติเป็นคนจัดการให้โอแขกนะ
เปลี่ยนเหรียญรองให้ใหม่
เปลี่ยนแหวนรองน้ำมันให้ใหม่ด้วยแหวนรองจุกน้ำมันเครื่อง อ๋อถ่ายดูสิ โอ้นี่ครับแหวนรองน้ำมันเครื่องอ๋อ
มันจะได้ไม่รั่วไม่ซึมครับผม
ใช่ใช่
นั่น
โอเค
ใหม่ของเก่า เขาใส่ให้เย็นๆแล้ว
<laughs>
ของเก่าเย็นแล้วผม
นั่นปึ๊ก โอเค
เก่าเย็นแล้วของเก่าเย็นแล้ว เครื่องดำปี
เครื่องน้ำปีน้ำมันเครื่องน้ำปีเลยอ่ะ
ครับ แกดูก่อนฮะแกบ่ครับยังเจ้าผมใจป่ะ ครับครับเพื่อนจะบาท 2,000 เรียกอะไร คุณบอกว่าไงครับ ไปไม่ไรผมครับครับ เอา
อืม
งานเขาแล้วเนี่ย
ใส่พริกอันบอก ต้องเอาตัวนี้มาข้างบน
นี่ที่หัวที่เขาอะไรดู
นี่คือข้างหลังล้อหลัง รอเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยเบรกหมดเกลี้ยง